เมื่อคุณทำหนังดีเกินไป จนมีคนอยากลอกเลียนแบบกับภาพยนตร์หากินสุดเลื่องชื่อ ที่มีโคตรหนอนยักษ์จนทำให้ทุกคนตะลึง uza fourteen สตูดิโอขอนำเสนอ จะปล่อยหนังโคตรโม้ในภาพยนตร์เรื่อง Planet dune โคตรดุน ทะลวงโลก ชื่อหนังนี่บ่งบอกว่าซีเรียสมาก <laughs> ก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักได้หยิก กระริกระรีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม uza fourteen จะพาทุกคนมาฟังสปอยหนังที่สุดจะบันเทิงปัญญาแน่นอนนะรับรองว่าใครที่นั่งฟังคลิปนี้จะฉลาดลงไม่มากก็น้อย ผมหวังว่านะ เพราะมันมาจากสตูดิโอที่ขึ้นชื่ออย่างอาไซลัมที่จะการันตีความกาว ให้เราเหล่าคนดูได้บันเทิง โดยเฉพาะคนนั่งดูหนังทั้งเรื่องอย่างผม ที่รู้สึกว่ากูจะหาสาระยังไงดีมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟัง แต่สุดท้ายผมก็บรรลุความจริงว่าเราไม่มีทางหาสาระดีๆ จากหนังของคนบ้าได้ ขอให้สนุกกับคลิปครับคำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ เขาแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ และนี่คือเรื่องราวของภาพยนตร์โคตรจักรวาลอย่าง Planet dune นั้นได้เกิดขึ้นในอนาคต หนึ่งหมื่น ปีข้างหน้านี้เอง เมื่อสถานีอวกาศนานาชาติได้รับรายงานของการสูญหายจากหน่วย survey พื้นที่อย่างกลุ่มรับเหมาโยธาผู้รับหน้าที่ปรับปรุงพื้นผิวดาวดุนให้ง่ายต่อการสำรวจ แต่แล้วพวกเขาก็ขาดการติดต่อไป และในขณะนั้นนักขับยานอวกาศมากฝีมืออย่างหมวดตรีสาวแอสติดก็กำลังนำยานกู้ภัยเข้าเทียบท่าตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา แต่ทว่าจู่ๆสาวแอสติดก็ได้รับการแจ้งจาก เอ ไอ ระบบที่บ่งบอกว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือ และมันอยู่ห่างจากสถานีไปราวสองล้านปีแสง แอสติดจึงไม่สามารถนำยานกู้ภัยลงจอดได้ เธอได้ขัดขืนคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และพยายามที่จะออกไปช่วยเหลือ ใครก็ตามที่ส่งสัญญาณนั้นมา ซึ่งไอสัญญาณนี้เนี่ยมันมาจากศัตรูสุดแสบคู่ปรับของอเมริกาอย่างรัสเซีย พวกเขาจึงไม่อยากยื่นมือเข้าไปช่วย แต่แอสติดเห็นว่าชีวิตคนนั้นสำคัญกว่าการบาดหมางเรื่องการเมือง เธอจึงขับยานพุ่งฟีดจุ้ง ไปช่วยเหลือชายคนนั้น จนเขาปลอดภัยหายห่วง และโบกมือหย่อยๆให้กับเธอ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ เธอจึงรีบนำยานกลับไปคืนให้กับทางการ แต่ทว่าเธอกลับถูกเรียกมาสอบปากคำในข้อหาการขัดคำสั่งจากหัวหน้าของเธอเอง ที่บอกว่าทางศูนย์บัญชาการใหญ่ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่แอสติดนั้นขัดคำสั่งและไปช่วยเหลือศัตรูคู่แค้นของเรา และมีคำสั่งให้จับเธอเดี๋ยวไปขังคุกแต่แอสติดนั้นก็ไม่ยอม มึงจับกูไม่ได้นะเว้ย เพราะกูเป็นนางเอก เมื่อเห็นเป็นแบบนั้น หัวหน้าของเธอก็เลยยุนยวนให้ ทำไมเข้าคุกก็ไม่เป็นไร แต่มีภารกิจหนึ่งที่เธอต้องไปทำ นั่นก็คือกลุ่มสมาชิกโยธา นั้นได้ไปติดแงกอยู่ที่ดาวดุน จนป่านนี้ยังติดต่อกลับมาไม่ได้ ถ้าเธออยากล้มล้างความผิดแล้วก็ เธอต้องรับภารกิจนี้ซะ แอสติดที่มองว่าไม่มีทางเลือก เธอเลยยอมรับภารกิจเสี่ยงตาย เพราะใครๆต่างรู้ดีว่าดาวที่มีชื่อว่าดุนนั้น อันตรายสำหรับผู้หญิงแค่ไหน สักพักกัปตันเชสก็พาแอสติดไปพบกับลูกเรือของเธอ โดยคนพวกนี้ทั้งหมดต่างเป็นนักโทษ ประกอบไปด้วยรีเบคก้าช่างซ่อมยานสุดบึ้ม ที่มาพร้อมกับสโลแกน ว่ามีอะไรก็พังไป เชิญเอามาให้เราหนักเบาเราซ่อมได้ นี่มันเพลงพี่เบิร์ดนี่หว่าเชดใครทันนี่บ่งบอกอายุเลยนะ ส่วนคนต่อมาก็คือรอนนี่ นักอ่านแผนที่ที่อ่านได้ทุกภาษายกเว้นภาษาไทย
เรื่องตลกก็คือฉันออกเสียงว่าควาย แต่ดันลืมสระอาน่ะ
อีนี่มันหลอกด่ากูชัดๆ ส่วนคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุด ก็คือไอ้เจ้าหนุ่มหน้ามนที่มีชื่อว่าแบรดมือฉมังเรื่องคอมและระบบที่กู้ไม่ได้ เขาเนี่ยถูกจับมาพอเผลอไปแฮกกระทรวงกลาโหมเข้า
ผมนี่เก่งสุด พอดูจานนบไลท์เอ็กทีมไอทีทุกวัน
นั่นช่องคอมเหรอ กูนึกว่าช่องแมว เมื่อทุกคนแนะนำตัวกันเสร็จแล้ว กัปตันเชสเนี่ยจึงพาแอสติดและลูกน้อง ไปพบกับยานอวกาศรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Miracle Mark ทู
โอ้โห นี่ยานเหรอ
ที่บอกว่ารุ่นใหม่นี่คือใหม่กึกใช่ไหมซึ่งเมื่อแอสติดเข้าไปตรวจสอบสภาพยานก็ถึงกับร้องอีเพราะดูเหมือนเธอจะรู้แล้วว่าชื่อยาน Miracle ที่แปลว่าปาฏิหาริย์นั้น คงหมายความว่าถ้ามันบินได้ ก็คงต้องใช้มากกว่าปาฏิหาริย์เบิ้ลๆซึ่งแน่นอนไอยานเก่าค่ำคึแบบนี้ก็ไม่ขนามือนักขับคันโยกทองของแม่สาวน้อยแอสติดของเราไปได้ ซึ่งในขณะที่เธอกำลังขับยานออกไปนั้นแอสติดก็พาทุกคนไปเสียว โดยการบุกฝ่าดง กลุ่มอุกกาบาตที่ลอยเวิ้งว้างอยู่ ทุกคนก็เอาแต่แหกปากร้องเพราะกลัวว่าแค่ยานก็จะพังอยู่แล้วยังจะพากูมาเสียวอีกแอสติดจึงโชว์ให้ดูว่านักขับของแท้มันทำยังไง ซึ่งในท้ายที่สุด เธอก็พาทุกคนแหกโค้ง จนยานมิราเคิลนั้นได้รับความเสียหาย ซึ่งมันเป็นงานหนักของรีเบคก้าที่จะต้องซ่อมมันให้วิ่งต่อไปได้ เธอเองเนี่ยก็มีปากเสียงกับแอสติดพอมีความเห็นไม่ลงรอยกัน อีบาดี อุกกาบาตก็อยู่ของมันเฉยๆแม่งดันขับยานเข้าไปชนมันซะงั้นแอสติดที่เป็นหัวหน้าจึงไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอจึงเข้ามากำชับคำสั่ง ว่าใครกันแน่ที่ใหญ่ที่สุดในยานลำนี้ เพราะนี่ขนาดขับพุ่งเข้ามาในดงอุกกาบาตเพื่อให้เสียวเล่น คะแนนของ ไอ เอ็ม ดี บี ยังให้แค่ หนึ่งจุดเก้า แค่นั้นเอง ไม่ถึง สอง ด้วยเหรอ ไม่นานนักแอสติดจึงใช้ความสามารถของนางเอก พาทุกคนลงจอดบนดาวดุนได้สำเร็จ แต่ทว่าณจุดลงจอดนั้นอยู่ไกลกับเป้าหมายในตอนแรกเป็นอย่างมาก ทุกคนจึงต้องออกเดินเท้า เพื่อตามหาทีมงานคณะโยธาที่จะมาทำทางลาดยาง อยู่บนดาวแลนแคนดุนแห่งนี้แต่แล้วจู่ๆแอสติดก็ผิดสังเกตเพราะผืนทรายใต้เท้าของเธอสั่นคลึกครื้นคลึกครืนก่อนที่มันจะปรากฏตัวร่างของอสูรกายประหลาด อย่างเจ้าโคตรหนอนยักษ์ที่มีขนาดใหญ่เท่าตึกพุ่งออกมาไล่จำบ้ำพวกเขา เมื่อทั้งหมดหนีขึ้นไปในโขดหินยักษ์ก็เห็นว่าไอ้เจ้าหนอนเนี่ยไม่สามารถตามมาได้ ทุกคนจึงรีบเผ่นเข้าไปในถ้ำเพราะข้างนอกเนี่ยอากาศร้อนชิบหายเลย ก่อนจะไปเจอเขากับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้นั่งตูดเปียกอยู่ในถ้ำใครว่าเอาไฟส่องตากูเนี่ย เมื่อทุกคนเข้าไปช่วยเหลือก็พบว่าเขาเป็นหนึ่งในทีมโยธาที่มีชื่อว่าฮาร์ลีย์แอสติดกับลูกเรือจึงตรงเข้าไปถามเพราะอยากรู้ว่าลูกเรือคนอื่นอยู่ไหน ฮาร์ลีย์จึงบอกว่าทุกคนนั้นวิ่งหนีหนอนยักษ์กันกระจัดกระจาย เห็นคนสุดท้ายวิ่งตรงไปทางตะวันออก แต่ว่าเขาก็เอะใจว่าทำไมไอ้คนพวกนี้แต่งตัวไม่เหมือนทีมช่วยเหลือเอาซะเลย เหล่านี้จึงแก้ตัวไปว่าพวกเธอเป็นทีมช่วยเหลือเหมือนกัน แต่มาในเวอร์ชั่นงบน้อยน่ะ อ๋อ แล้วไปนึกว่าพวกนักโทษแต่ทว่าการสนทนานั้นก็ยังไปไม่ถึงไหนเพราะเจ้าหนอนยังคงตามตื้อไม่เลิกเลยทำให้ทุกคนต้องรีบวิ่งออกมาจนไปโผล่ณที่ปากทางเข้าเหมือนเดิมโดยในตอนนี้อยู่ดีๆไอ้เจ้าฮาร์ลี่ก็สลบเหมือดเพราะทนความกาวของหนังไม่ได้แอสติดจึงสั่งให้เจ้าแบดคอยดูแลฮันนี่อยู่ที่นี่เดี๋ยวเธอเนี่ยจะไปทางตะวันตกเพื่อตามหาสมาชิกโยธาที่เหลือรอดคนอื่นๆส่วนรีเบคก้ากับลอนนี่นั้นก็ถูกสั่งให้ไปหาอะไรจากยานวิศวกรโยธาซะเพื่อว่าจะมีอะไรใช้ให้เราหนีออกไปจากที่นี่ได้แต่ทางแม่สองสาวนั้นก็ยังงงว่าเราจะฝ่าอสูรกายหนอนยักษ์นี้ไปได้ยังไงแอสติดจึงถามกับทั้งสองคนว่าพวกเธอเคยดูหนังเรื่องหนึ่งหรือเปล่าที่มีไดโนเสาร์ทีเล็กไล่งาบผู้หญิงน่ะเรื่องอะไรนะจูราสสิก จูราสสิกปุ๊ดปุ๊ดพ่อมึงอะจูราสสิกพาร์คหนังนั่นมันถือแท่งไฟสีแดงแต่ใส่ส้นสูงโง่ๆวิ่งหนีไดโนเสาร์แบบนี้ยังไงล่ะพอพูดจบแอซิดก็ถือแท่งไฟวิ่งล่อไอ้เจ้าหนอนให้ไปอีกทางรีเบคก้ากับลอนนี่ถึงกับกุมขมับว่าอีนี่ตกลงมันเต็มบาทหรือเปล่าทำไมคนไม่เต็มบาทชอบมาเป็นหัวหน้าคนนะฉันละงงจริงๆก่อนที่ทั้งสองคนจะวิ่งแหกไปอีกทางซึ่งด้านแอซิดที่วิ่งหนีออกมาได้เธอก็ไปพบกับสมาชิกโยธากำลังนั่งหอบลิ้นห้อยอยู่ข้างโขดหินเธอจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือและมอบกระติกน้ำให้เธอดื่มก่อนที่เธอนั้นจะบ่นว่าถ้าในอนาคตหนึ่งหมื่นปียังใช้กระติกน้ำแบบนี้อยู่กูว่าก็ไม่ต้องพัฒนากันพอดีแอซิดจึงยิ้มออกมาและบอกว่าถ้าเจอยานฉันแล้วก็เธอจะบอกว่าเอากระป๋องมาประดิษฐ์เชียวล่ะมาพูดจาปลอบกันได้แล้วเธอก็แนะนำตัวเองว่าเธอคือด็อกเตอร์มาลินเป็นหนึ่งในทีมโยธาที่คอยสำรวจสิ่งมีชีวิตและเธอรู้จักพวกหนอนยักษ์นี่เป็นอย่างดีแอซิดจึงถามว่าพวกมันคือตัวอะไรกันแน่และทำไมมันถึงไล่ฆ่าพวกเราด็อกเตอร์จึงอธิบายว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ล่าเราหรอกแต่ว่ามันล่าแคลเซียมที่อยู่ในตัวเราเพราะจริงๆแล้วผืนทรายบนดวงดาวแห่งนี้เต็มไปด้วยสารประกอบที่อุดมไปด้วยแคลเซียมซึ่งเป็นสารเสพติดของพวกหนอนถูกเรียกว่าโค้กพอคำว่าสไปซ์ถูกใช้ในหนังใหญ่ไปแล้วหนังเราจึงใช้โค้กละกันแถมมันยังไม่หมดแค่นั้นดรมารินยังอธิบายเสริมอีกว่าจริงๆแล้วพวกหนอนคือสัตว์จำพวกไร้กระดูกสันหลังใช่ไหมสาเหตุก็ง่ายๆเลยที่มันอยากกินแคลเซียมเพราะว่ามันอยากมีกระดูกเพราะมันจะได้แข็งแรงยังไงล่ะแอซิดที่กำลังงงๆว่าตกลงนี่เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นเธอจึงรีบหยิบเอาเหล้าต้มสูตรสำเร็จของครอบครัวหนึ่งร้อยปีให้กับดรมารินดื่มเพื่อหวังว่าเธอเนี่ยจะได้เลิกเผลอความกาวสักทีอ้อ ชื่นใจเมื่อเห็นเป็นอย่างนั้นดรมารินจึงบอกความจริงให้กับแอซิดได้ฟังว่าจริงๆแล้วชื่อของดาวดวงนี้มาจากพวกอสูรนี่ต่างหากมันไม่ใช่ชื่อดวงดาวแต่มันเป็นชื่อหนอนยักษ์ดุน กูว่าและมาเป็นลำเลยแถมเธอยังบอกว่ามันไม่ได้มีดุนเดียวมันมีตั้งห้าดุนเฮ้อดุนเดียวกูยังกรี๊ดขนาดนี้ถ้าห้าดุนพวกสาวๆที่เหลือต้องสติแตกแน่ๆเธอจึงรีบวิทยุกลับไปหารีเบคก้าและลอนนี่เพื่อเตือนพวกสาวๆว่าระวังพวกดุนที่เหลือด้วยซึ่งดูเหมือนว่ามันจะช้าเกินไปทั้งรีเบคก้าและลอนนี่นั้นกำลังถูกเจ้าดุนที่เหลือไล่ตะเพิดอยู่ข้างทางแต่พวกเธอก็สามารถหนีกันไปจนถึงยานของพวกคณะโยธาจนรีเบคก้าที่ไปสำรวจดูก็พบว่า เฮ้ยยานนี้ถ้าได้ซ่อมดีๆมันก็สามารถขึ้นบินได้นี่หว่าเรเบคก้าจึงบอกกับโรนนี่ว่าเราสามารถหนีไปด้วยกันสองคนโดยยานเก่าๆลำนี้ได้แต่โรนนี่นั้นไม่เห็นด้วยพวกเราเป็นนักโทษนะและกำลังไถ่ความผิดถ้ามันหนีไปอีกและทิ้งทุกคนไว้ทุกอย่างก็จะสูญเปล่ารีเบคก้าก็เลยไม่สนใจไม่ว่ายังไงเธอจะซ่อมยานลำนี้และเผ่นออกไปจากที่นี่ซึ่งอยู่ดีๆไอ้เจ้าดุนน้อยก็โผล่เข้ามาในยานพระดุนใหญ่ไม่สามารถเข้ามาได้ดุนน้อยจึงเข้ามาทำหน้าที่ซุกซ้ายแทนซึ่งตัวของมันก็ไม่สามารถรับมือความฉลาดของสาวลอนนี่ได้มันจึงถูกล่อเข้าไปเผาตายในเครื่องพ่นไฟของยานจนมีสภาพกลายเป็นดุ้นเกรียมไปเลยส่วนรีเบคก้าที่กำลังต่อระบบไฟอยู่ด้านนอกเธอก็ถูกไอ้เจ้าดุ้นใหญ่ที่เหลือมาลุกลานเธอก็จัดการฟาดมันด้วยแฉลงหวดป๊าบไปที่หน้าของมันก่อนจะหยิบไฟช็อตจนมันกลายเป็นหำไหมเอ้ยกลายเป็นดุ้นไหม้ไปเลยลอนนี่ที่กำลังวิ่งมาช่วยเหลือพอเห็นเหตุการณ์นี้เข้าก็ถึงกับอึ้งว้าเพื่อนเก่งจุงเบยทางฝั่งของแอสซิดเองก็กำลังช่วยเหลือดรมารินแต่ทว่าทั้งสองคนก็ไปไหนได้ไม่ไกลพอถูกเจ้าดุนยักษ์ขวางทางไว้เธอจึงรีบใช้วิทยุติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้กองเชสและบอกกับหัวหน้าของเธอว่าที่ดาวดวงนี้มันมีหนอนยักษ์และหนอนมันคือดุนไม่ใช่ดาวผู้กองเชสได้ยินอย่างนั้นจึงปฏิเสธที่จะให้การช่วยเหลือใดๆกับพวกนักโทษเพราะบนดาวดวงนั้นอันตรายเกินไปที่จะส่งยานไปอีกลำแอซิดก็บอกว่าแล้วจะให้ทำยังไงเพราะยานของเธอนั้นชนกับอุกกาบาตจนมันไม่สามารถใช้บินกลับได้แถมพวกของรีเบคก้านั้นก็หายตัวไปไม่รู้ว่าถูกดุนแดกตายไปแล้วหรือยังคุณจะต้องส่งยานมาช่วยเหลือฉันเพราะมันไม่มีทางอื่นแล้วผู้กองเชสจึงบอกว่างั้นมึงรอแป๊บเดี๋ยวฉันจะไปขออนุญาตผู้บังคับบัญชาไม่นานนักกัปตันเชสจึงไปขออนุญาตแต่ก็ถูกปฏิเสธทุกอย่างผู้กองจึงไม่สนใจแอบย่องไปเอายานออกไปเองแม่งเลยซึ่งทางผู้บังคับบัญชาการก็เตือนว่าถ้าคุณขับยานออกไปจะถือว่าคุณเป็นอาชญากรทันทีผู้กองเชสซึ่งตอบกลับแบบเท่ว่าเอาที่สบายใจเถอะก่อนจะขับยานปูดออกไปทางฝั่งของหนุ่มผู้ถูกลืมอย่างไอ้เจ้าแบรดและเจ้าสุดหล่ออย่างฮาร์ดลีย์ก็กำลังงงว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือพวกเขาสักทีแถมไอ้เจ้าหนอนยักษ์ก็ยังเจาะทะลุหินเพื่อมาไล่งาบพวกเขาด้วยทั้งสองคนจึงใช้ตะขอปีนหนีขึ้นไปบนชั้นหินของผนังถ้ำแต่เจ้าแบรดก็ยังเห็นว่าเจ้าหนอนยักษ์ยังคงตามละลานไม่หยุดไม่สิ้นสักทีเขาจึงใช้ตะขอเนี่ยโยนไปปักหลังของมันก่อนจะกระโจนขึ้นไปขี่และชักชวนให้เจ้าฮาร์ลีย์ขึ้นมาขี่หนอนด้วยกันถ้าเราเดินบนผืนทรายไม่ได้ก็ขี่บนตัวมันไปเลยแต่ฮาร์ลีย์ที่ไม่อยากเชื่อสายตาว่ามึงทำอย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ยเจ้าแบนก็ยอมเฉลยความจริงว่าต้นตระกูลเขาได้ฝึกให้ขี่หนอนมาทุกยุคทุกสมัยอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าบ้านนายไม่ขี่หนอนกันน่ะมันมีคนปกติที่ไหนก็ขี่หนอนกันวะเมื่อไม่รู้ว่าจะทำยังไงไอ้เจ้าฮาร์ลีย์จึงกระโดดขึ้นไปขี่บนหลังหนอนก่อนที่ไอ้แบดจะพาเขาซิ่งจนมันพุ่งทะลุไปจนถึงย่านโยธาที่รีเบคก้านั้นกำลังซ่อมยานอย่างเพลิดเพลินโดยที่เธอไม่ระวังตัวไอ้เจ้าหนอนก็พุ่งมาเขมือบรีเบคก้าตายอย่างง่ายดายอะไรวะก่อนที่ตัวของมันจะหันไปจ้องงาบลอนนี่ต่อแต่ทว่าไอ้เจ้าแบลดดันกระโจนมากดปุ่มให้เครื่องปรับพื้นผิวดินหล่นลงมาทับหัวเจ้ารุ่นจนแตกตายไปซะก่อนลอนนี่เนี่ยก็ถึงกับเสียใจเป็นอย่างมากเพราะไอ้เจ้าแบดเนี่ยขี่หนอนมาฆ่าเพื่อนแต่ถ้ารีเบคก้าตายแล้วจะมีใครเป็นช่างซ่อมพาพวกเราออกไปจากที่นี่แบทของเราก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจ กูแค่อยากให้หนอนมาส่งแค่นั้นเอง ทางฝั่งของสองสาวอย่างแอสซิดและดรเมอร์ลินก็กำลังแก้ปัญหาโดยการผสมหลอดทดลองเข้ากับเหล้าหมักประจำตระกูลของแอสซิดที่ติดกระเป๋ามาด้วยเพื่อให้มันเป็นระเบิดที่มีประสิทธิภาพและโยนมันพุ่งเง่งใส่กระบาลไอ้เจ้าดุนยักษ์จนมันเหวอแดกและทั้งสองคนก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในยานที่แอสซิดนั้นคิดว่ารีเบคก้าคงซ่อมยานเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ทว่ามันไม่มีใครอยู่เลยทำให้ทั้งสองสาวติดแงกอยู่บนยานถูกไอ้เจ้าโคตรดุนยักษ์จู่โจมอยู่แบบนั้นด้วยความห้าวของแอสซิดเธอจึงหยิบเหล้าประจำตระกูลขึ้นมาทำเชื้อเพลิงเพื่อเผายานลำนี้ไปพร้อมกับไอ้เจ้าโคตรดุนแม่งเลยไม่นานยักษ์ยานของพวกเธอก็ระเบิดตะบุ้มไปพร้อมกับโคตรดุนจนทำให้พวกที่เหลืออยู่บนยานโยธาถึงกับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่จนกระทั่งพวกเขาเห็นทั้งสองสาวได้เดินฝ่าทะเลทรายกันออกมาแต่ทว่าเจ้าหนอนยักษ์ตัวสุดท้ายก็โผล่เข้ามาขวางแอสติดจึงควักปืนสั้นขึ้นมายิงมันเพื่อขัดขวางโคตรดุนให้มันรู้ซะบ้างว่าใครหมูหรือจ่าในตอนนั้นผู้กองเชสก็ได้นำยานฉุกเฉินมาช่วยพวกเธอโดยการยิง missile จะบุ้งจะบุ้งจนทำให้เจ้าดุนยักษ์ถึงกับสะดุ้งโหยงแต่ว่ามันก็ยังไม่ยอมแพ้เพราะมันยังได้กระโจนสปริงตัวเองขึ้นไปงับยานของผู้กองเชสไว้อย่างแน่นหนาแอตติดที่พยายามขับยานเร่งเครื่องสู้กับฟันอันแข็งแรงของมันแต่ก็ไม่สามารถต้านแรงแคลเซียมที่อยู่ในฟันของโคตรหนอนได้จนเชื้อเพลิงเริ่มหมดแอตติดจึงแก้ปัญหาด้วยความคิดสุดแสบอีกรอบอย่างการใช้น้ำมันผสมเข้ากับเหล้าหมักประจำตระกูลเพื่อให้มันเร่งเครื่องบึ้นบึ้นบึ้นจนกลายเป็นเชื้อเพลิงสูตรผสมใหม่ที่มีความแรงและความร้อนแผดเผามากกว่าหนึ่งร้อยเท่าจนทำให้ตัวยานเนี่ยสามารถเร่งเครื่องจนไปแผดเผาผิวหนังอันนิ่มนุ่มของไอ้เจ้าโคตรดุนจนมันไม่เกรียมไปเลยซึ่งความแรงของเหล้าหมักของเธอนั้นมันก็ไปจุดปะทุภูเขาไฟบนดาวจนเกิดการระเบิดทำลายล้างจนทำให้ดวงดาวดุนนั้นระเบิดกระจุยกลายเป็นผงปิดตำนานไว้เพียงเท่านี้ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครไปสกัดเอาสารที่มีชื่อว่าโคกบนดาวดวงนี้ได้อีกเลยส่วนพวกแอสซิดและคนอื่นๆก็ไม่สามารถกลับไปยังสถานีอวกาศนานาชาติได้เพราะตอนนี้พวกเขาถือเป็นอาชญากรที่ถูกทางการหมายหัวเพราะดันไปบึ้มดาวดุนแบบผิดกฎหมายนั่นเองและเรื่องราวของ Planet dune สดึ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอยินดีกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันด้วยนะครับกับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ที่กวาดไปถึง หนึ่งจุดเก้า เต็มสิบ โอ้โห ตบมือ น่าเสียดายจังแฮะ แค่อีกหยุดหนึ่งคะแนนก็จะได้เต็มสองแล้วว่าแต่กูดูไปได้ยังไงจนจบวะเนี่ย ท่านผู้ฟังท่านไหนอยากเป็นกำลังใจให้กับคนสปอยอย่างผมนะครับ อย่าลืมทิ้งไลค์และก็ subscribe ให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วนะ <laughs> ถือว่าโฆษณาแม่งเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ